สวัสดีครับ กลับมาพบกับเกม Mobile Suit Gundam Battle Operation Code Fairy กันนะครับ แล้วก็ในคลิปนี้นะฮะเราจะมาดูเนื้อเรื่องเส้นทางแยกกันบ้างนะครับ เนื้อเรื่องหลักเราเล่นจบไปหมดแล้วนะฮะ เนื้อเรื่องแยกเนี่ยก็จะมีของมีอาเฮเลนาอารูมาบารี่ NF อันนี้ใครก็ไม่รู้นะฮะ แล้วก็ Lilith นะครับ ซึ่งแต่ละคนผมว่าตอนนี้ที่น่าสนใจก็น่าจะเป็น Lilith นะครับ เพราะว่า <laughs> เรารู้สึกไม่ค่อยได้เจอเธออะไรประมาณนั้นนะครับอ่ะเริ่มเลยก็แล้วกันนะ เอาเฮ้ย ไม่มีเนื้อเรื่องบอกอะไรเลยนะฮะ ก็มาถึง
今回は脱走兵の捕獲
มาดูตัวหุ่นนะครับ
だが、
เนี่ย
知っての通り
ตั้งค่าหุ่นนะครับ
相手はあの隊だ。
ブラックドッグ隊、
ก็จะเป็นกันดั้มบิ๊กคุชี่นะครับ LA นะฮะ
厄介な相手ですね。
あいつらの行動を黙認していた上層部が
บารี่พูดกับ
戦争犯罪の発覚を恐れて切り捨てたか。
ลิสนะฮะ
だとしても彼らがやってきたことは許されることとは思えません。
อ๋อ
奴らをとっ捕まえて軍事裁判にかけるまでが俺らの仕事だ。今出せるのはお前の機体だけだが、やれるな、エイデン少尉。
はい、
โอเค ก็เมื่อกี้
軍人としてのけじめをつけさせます。
นะฮะมันคุยกันฮะ ลิลิสกับบารี่คุยกันนะว่าเหมือนแบบมีพวกทหารที่นอกรีดนะครับ ให้เรามาจับกลุ่มพวกนั้นนะฮะ โอเค อันนี้นะครับก็จะมีอาวุธอะไรบ้างวะ rocket bazooka นะครับ แล้วก็ไอ้ beam sight นะครับ ก็เป็นเคียวนะครับ twin แล้วก็ beam gun นะครับ รูปทรงคล้ายๆ spear gun เลยนะ แล้วก็อันนี้เป็น spear หอกนะครับ แล้วก็ซาเบรุดาบนะครับ2อันนะฮะแล้วก็บาลูกันนะครับ ส่วนนี้ item ที่ติดตั้งนะฮะ skill มีอะไรบ้างไอ้พวกนี้เราปรับอะไรไม่ได้เลยนะฮะ โอเคอ่ะแล้วก็ pilot นี่ฮะ มีลิลิสคนเดียวนะฮะ skill อะไรเอ่ย สามารถเติมเลือดได้นะครับ ก็คล้ายๆกับฮารุมานะฮะ เนี่ยเพิ่มเลือดได้ 30% นะฮะ แล้วก็มีเพิ่มเรื่องของสู้ประชิดนะครับ speed
今回は脱走兵の捕獲
การหลบอะไรพวกนี้ด้วยนะครับ ใช้เวลาชาร์จ 60 นาที
だが、
โอเค ลุยเลย
知っての通り相手はあの隊だ。
ブラックドッグ隊、
Black คืออ๋อ
厄介な相手ですね。
สู้กับไอ้พวกไอ้สีดำฮะ
あいつらの行
ไอ้สีดำไอ้ที่เรนัสมันเอามาสู้กับเราอะอารุมานะฮะ โอเค ไอ้พวกนอกรีดนะฮะ มันน่าจะมีเนื้อเรื่องอะไรหรือเปล่าผมก็ไม่ทราบนะ ไม่มีปรับความยากง่ายด้วยนะ ก็คือเข้ามาเลย <laughs> โอเค จะไหวไหมเนี่ย
待ち伏せってわけね。
ไอ้พวกนี้
ブラックドッグらしい。
นี่ไง
投降しないなら撃破もやむを得ない。
เฮ้ย ถ้าไม่ยอมจำนนแล้วก็เราจะยิงจัดการแล้วนะนะฮะ โอเค สู้เลยนะ ไม่ต้องคุยอะไรเยอะฮะ เฮ้ย3ตัวหลบก่อนหลบก่อนเข้ามุมเข้ามุม เฮ้ย sniper ด้วยดีกว่านั่นน่ะ โหชาร์จนานมากเลย เรามีตัวเดียว โดนเอ้ยไม่โดนโอ้โหหอกว่าจะตีช้ามากโห ช้าว่ะไอ้เคียวมันน่ะ ไม่โดนด้วย ลองมาทีละตัวเดียว ผมว่ายากอ่ะไม่ใช่ง่ายๆรอดมาทีละตัว นี่ไง
叩ける時に叩く。
โอเคอันนี้มีสองจังหวะ ข้างหลังมาแล้ว เฮ้ย sniper ตัวนั้นอยู่คนเดียวถอยแม่งก่อนเลยเฮ้ย sniper
今が攻め時。
โอ้ยเคียวอย่างโหดอะแต่มันตีได้แค่จังหวะเดียวครับเมื่อกี้กดซ้ำแล้วมันไปได้แค่ครั้งเดียวเอง เฮ้ย ข้างๆอันนี้หอก
さあ、
โอเค
仕切り直しだ。
หอกมี2จังหวะดาบยังไม่ได้ลองเลย มาดิเข้ามาดิเข้ามาเข้ามาจ๊ะเอ๋
投降すればいいものを。
เรียบร้อยหนึ่ง นี่ไง
敵機撃破です。
นี่ไงต้องใช้มุมตึก ต้องใช้มุมตึกช่วยฮะ
3機目を撃破。
โอเคเรียบร้อยไปไหนต่อ
私、ちゃんとやれてますか？
อ่ะฉันทำได้3 เครื่อง
他の者も出てこい。
ไอตัวอื่นๆออกมา
最後くらい軍人として潔くなさい。
นะมึงสู้ในฐานะที่เป็นทหารสิอะไรเงี้ยนะฮะ มาแล้ว ตรงนี้แล้วโดดลงนี่
今までより視界が広い。大丈夫。私は負けない。
เมื่อกี้เห็น2ตัวนี่ไง sniper แอบอยู่ สู้ไกลๆไม่ได้นะเกมนี้ผมว่าไม่ต้องเข้าไปชิดหน่อย
してみせる。
โอ้ยมาแล้วมาแล้ว
叩ける時に叩く。
โดน 2เฮ้ยแม่งมา4ตัวแล้วอะ ถอยก่อนถอยก่อน อ๋ออันนี้คล้ายๆกับปืนนั่นเลย
さあ、
ได้ตัวหนึ่ง
仕切り直しだ。
โอ้ยตรงนี้เราเสียเปรียบหามุมตึกก่อน หามุมตึกหามุมตึก รอให้มันเข้ามา มาเด้มาเด้ เอาตรงนี้ก่อนเลยกัน2ตัว อีกชิ้นนี้มาก่อนนี่ไง
今までより視界が広い。
ลบ มาดูกัน
大丈夫。私は負けない。
เฮ้ยแม่งมาแล้วข้างหลัง
あ、避けられなかった。
หลบไม่ทัน แม่งเป็นฟันโดนพวกเดียวกันด้วยเมื่อกี้ ไม่รู้มีกี่ตัวฮะเราต้องเล่นแบบ safe ไอ้เชียมเหลือ 5,000 แล้วเลือด เมื่อกี้ยิงไม่โดนมันด้วย อันนี้มันช้า
お互い守るべきものがあるなら
เฮ้ยเชียเกือบ
決着をつけるしかない。投降すればいいものを。
ถอยก่อนถอยก่อน โอเคใช้ท่าไม้ตายได้ละใช้ skill เติมเลือด
これで決めてみせる。
ไอ้นี่ไม่ตายเหรอ
お互い守るべきものがあるなら決着をつけるしかない。5機目撃破しました。
โอเค
無駄な抵抗をまだ続けるのか。
โอ้เลือดเราลดเยอะเหมือนกันนะเนี่ยขนาดเป็นกันดั้มไทย ต้องรอจะไกลตัว โอ้แม่งกว่าจะ reload ช้าชิบหาย มาดิมาดิโง่อะ
敵機撃破です。
เดินโง่เดินโง่ โอเคเหลือตัวเดียวแล้วรอให้มันเข้ามาใกล้ๆกันแล้วกัน
叩けるときに叩く。
ไม่ทัน Lilith น่าจะเก่งระยะประชิด ถอยไปเลย
私の切り札で圧倒してみせる。
เนี่ยฆ่าแล้วไม่โดนเลย โอเค
投降すればいいものを。
มาแล้วปั๊มมาแล้ว น่าจะ
何？まだいた。
ยังอยู่อีกงั้นเหรอยังมีอีกงั้นเหรอกี่ตัววะเนี่ยโอ้โหเฮ้ย ต้องรอทีละตัวเหลือ9 นาที โอ้โห reload นี่ว่าเพราะทำไมมันช้านาน มาแล้วตัวนี้ ไม่โดนเลยเสียเปรียบถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน เครื่องร้อนแล้วแม่งไม่มีจุด checkpoint เติมเลือดให้เราด้วยฮะ ตัวตรงนี้เนี่ยกลับไปสู้ที่เดิม เวลายังมีอยู่นะ เล่นแบบ safe ฮะ เข้ามา โอ้แม่งรู้แม่งรู้ มาดิเร็ว
叩けるときに叩く。
โอเคได้ ตัวมันหายไปไหนแล้วอะ ไม่แม่งเอ้ยเลือดมันยังไม่นั่นโอเคได้ละ เฮ้ยไอ้ห่าปืนเราก็ยัง reload อยู่ โอเค โอเคเรียบร้อยไอ้ตัวนั้นติดบั๊กอยู่
投降すればいいもの。
ไอ้นั้นติดบั๊ก ติดบั๊กเหรอมึง
私のとっておき、今見せる。
ติดบั๊กเหรอติดบั๊ก อ๋อติดบั๊กใช่ไหมนี่ไง ซ้ำไม่ได้ฮะต้องรอติดบั๊กอยู่มันติดบั๊กอยู่ นี่ไงไม่ตายอีก
敵機撃破です。
โอเคเรียบร้อย เฮ้ยมีอีกตัวนึง แม่งลูกน้องเยอะเหรอมึง เลือดเรามี 12,000 แล้วอะ รอมันมาเลยก็แล้วกัน โหเยอะว่ะ เยอะเยอะเยอะ เอาเคียวสอยตูนก่อนเลยก็แล้วกัน เฮ้ยแม่งรู้แม่งรู้ นี่ไง
今が攻め時。
มาเด้ มาเด้ ยังยังยัง มาเอามุมตึกแอบ เข้ามา เอ้ย โอ้โหเสียเปรียบเลยอย่างนี้ เอ้ยเชี่ยเอ้ยเกือบ ลบเกือบ มาเข้ามา
叩ける時に叩く。
นี่ไง กะจังหวะดีๆรอให้มันเข้ามาแล้วก็ฟันมัน ลุกขึ้นมาลุกขึ้นมา เติมเลือดเลย
これで決めてみせる。
แล้วก็รอจังหวะรอจังหวะ ไม่โดนอีกเชียเลยถอยถอย ไอ้เชี่ยเลยจังหวะไม่ได้แล้ว
今が攻め時。投降すればいいものを。
ไปตรงกลางตัวนึงได้แล้ว เสร็จแล้วไม่โดน นี่ไงจิมจิม
さあ、仕切り直しだ。
มาลูกน้องมึงมาเข้ามาเด้ เข้ามาเด้ นี่เอ้ยเชี่ยเบยปะจะปะ แม่ง เอ้ย
今が攻め時。
โดนลูกน้องมาด้วยเมื่อกี้ <laughs> ฟันโดนน้องมันฮะลูกน้องมัน โอเคมา ขอสวยๆอีกแม่งจังหวะมันเข้ามาแล้วเราฟันไปข้างหน้าเอ้ยแบบนี้ไม่ได้แบบนี้เสียเปรียบ เกือบ
今までより視界が広い。
เฮ้ยอีเชี่ยเฮ้ย
大丈夫。私は負けない。
เฮ้ยโอ้โหโดนแบบนี้เสียเปรียบเลยดูดิรถเลือดรถท่วมเลย
これで決めてみせる。
เอามาเด้ เรียบร้อยชนะครับ โอ้ยากยาก <laughs> มีตัวเดียวด้วย
終わった。正しく導く者さえいれば、彼らも私を軍人にしてくれてありがとう。
มีครึ่งหลังไหมเดี๋ยวดูด้วย หรือว่าจะไม่มี ได้อ๋อมีได้ไอเทมด้วยนะฮะ นี่ไง shotgun ฮะได้ shotgun มานะ แต่ว่าน่าจะเอาไปใช้ในโหมด โหมดธรรมดาเอ้ยโหมด เขาเรียกว่าอะไรโหมดอื่นน่ะโหมดเนื้อเรื่องใช้ไม่ได้นะฮะ แค่นี้เองเหรอ แค่นี้เองฮะ ไอเราก็นึกว่าจะเป็นแบบ story เป็นเนื้อเรื่องที่แบบอะไรเงี้ยนะมีภาพ cutscene อะไรอย่างงี้ด้วยนะฮะไม่มีเลยนะครับอ่ะโอเคเอา Lilith ไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวตัวอื่นเรามาดูกันนะว่ามีเนื้อเรื่องอะไรพิเศษเพิ่มเติมใส่ไข่ดาวอะไรไหมนะฮะอ่ะโอเคแล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ